ตอนเด็กๆ เอาเด็กก่อนนะ
ครับ
<laughs> ตอนเด็กๆคุณเปรมเป็นเด็กยังไงซนไหมดื้อไหมเกเรหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่สนกันนะครับ ไม่สนไม่สนไม่สน
ไม่ซน แล้วเราไม่รู้ตัวเองเหรอว่าเราซนหรือไม่ซน
ก็ไม่สนนะก็คือยังก็อยู่ในขอบเขตนะครับเราไม่ได้ที่จะแบบไปเล่นยาอะไรที่แบบมีช่วงไหนของชีวิตที่หลุดอะครับ
<laughs> อืม อืม อืม
ถามว่ามันก็ทุกคนวัยไม่ต้องมีความดื้อกันอยู่แล้วว่า ในบางครั้งแต่เราก็ไม่ได้ที่แบบออกนอกกรอบเลยครับ
แล้วเลือกเรียนอันนี้เราเลือกเองหรือว่าเราเลือกเพราะว่ามีธุรกิจในครอบครัวถึงเรียน
ก็เลือกเองด้วยแหละครับเพราะจริงใจจริงแล้วเป็นคนไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือเท่าไหร่อยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
เอาให้ผ่านๆก็พอครับ
<laughs> คนแบบนี้แหละที่ประสบความสำเร็จมาหลายคนแล้วจากที่ปุ้ยคุยนะ
เราพูดจริงๆคือใช่ก็แบบเอาแค่ผ่านๆก็พอครับ
เออ
ผมไม่ใช่ที่เป็นแนวที่แบบจะมานั่งเรียนนั่งแบบติวหนังสือแบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเลยครับ
เออแต่ก็เรียนมาได้ตลอดจบตลอดเออเรียน
เรา แต่ก็เรียนไม่ได้ตลอดครับแล้วก็ผ่านๆนะครับแล้วก็แต่เราเป็นคนที่แบบ
อืมอืม
active ชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผม
อืมคือเป็นแนวนี้อยู่แล้วอ๋อชอบออกกำลังกายแล้วก็มีช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้วกเข้าไปในแวดวงบันเทิง
เป็นแนวอะไรอยู่แล้วครับ ครับ
ที่เราจะได้เห็นคุณเปรมในแวดวงบันเทิงตอนนั้นเราทำอะไรบ้างคะตอนที่ทำเข้าวงการบันเทิง
มันก็เป็นช่วงเวลาครับที่ก็มีละครมีอะไรมีพวกเกมโชว์ขำๆอะไรอย่างเงี้ยไปครับ
ละครอ่ะเดี๋ยวจำได้ไหมเล่นเรื่องอะไร
โหนานมากแล้วครับ
<laughs> อ่ะเล่นเป็นอะไรดีกว่าอ่ะ
ก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายมั้งนะ
<laughs> พระเอกไหม
มานานแล้วครับไม่ถึงกับพระเอกที่หนึ่งเลยอะครับผมใช่
จำไม่ได้ เออไทยบงไทยแบบมีไหมม
ใช่ก็มีนิดหน่อยอะครับผมก็เข้าไปลิ้มลองแต่
ีเออ
ยังไงเราก็รู้อยู่แล้วครับเราก็ต้องกลับมาทำธุรกิจ
ไม่ชอบเหรอมีความรู้สึกว่ายังไง
เฉยๆครับก็โอเคถามว่ามันก็โอเคไหมมันก็
อืม
โอเคแต่ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า เราเป็นครอบครัวธุรกิจ
อืม
ยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีครอบครัวมันไม่ใช่เราเป็นดาราได้ตลอดหาเงินได้ตลอดจนแม้จะแก่แม้จะอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีฝีมือไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็โอเควกกลับมาไปสักแป๊บหนึ่งปี2ปีเพื่ออะไรแล้วก็กลับมาในอยู่ในสิ่งที่เรารักเราชอบดีกว่า
นั่นเป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นพอกลับมาทำธุรกิจเรียนสดก็แต่งงานมีครอบครัว
ครับ ครับ
ตอนนี้มีลูก
มีลูกสองคนครับ
สองคนผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนโตครับ5 ขวบแล้วก็คนเล็กกำลังจะ3 ขวบผู้ชายครับ
โอ้กำลังน่ารักเลยเมื่อสักครู่แอบเห็นน้องน่าจะเป็นน้องผู้หญิง
ใช่ครับ
น้องผู้หญิงนะคะเป็นลูกครึ่งด้วย
ครับผม
เป็นคุณแม่เป็นคนเกาหลี
เป็นคนเกาหลีครับ
น่ารักเชียวคือมีคนถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยแบบ อยากจะส่งเสริมลูกไหมให้แบบไปทางไหนคือเป็นคุณพ่อยังไงในมุมคุณพ่อแบบลูกน่ารักอย่างนี้น่าจะไปเป็นดารานะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่แล้วแต่เขาเลือกครับ
อ่า
อนาคตของเขาเราไม่บังคับแต่เราแค่ แนะนำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกันคือเขาอยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมไม่มาย
อืม
ใช่
เวลาสอนลูกสอนยังไง
ก็ ตอนนี้ยังเด็กนะถ้าเกิดมันจะพูดถึงอนาคตอย่างนั้นมันยังไม่ถึงเวลา
อืม อือหือ
ใช่ไหมเราก็ให้เขาดูว่าเขาอยากชอบอะไรเล่นอะไรกิจกรรมอะไรเราก็ให้เขาทำแล้วไม่บังคับว่าเฮ้ย3 ขวบแล้ว4 ขวบแล้วต้องมาซ้อมมวยนะอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่
มันไม่ใช่ครับคือมันให้เขา มีความสุขกับวัยนี้ของเขาก่อน นะมันยังไม่ถึงวัยที่ต้องแบบบังคับต้องคุยซีเรียสหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืมค่ะแล้วตอนนี้ดูแววเขาชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ายังดูไม่ออก
ยังนึกไม่ออกนะแต่สองคนก็ชอบเป็นพวกแบบ เด็กมันเป็นเพราะเด็กทุกคนชอบวิ่งเล่นชอบอะไรอยู่แล้วครับ
อืมอืม
แต่
มีแอบปีนมาเล่นกับพี่ๆเขาบ้างไหมคะ
มีอยู่แล้วครับผมก็แบบเขาอยู่อย่างนี้ครับเห็นบางทีก็เห็นพ่อขึ้นไปอะไรอย่างนี้เขาก็อยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อ่าอ่า happy สองคนนี้พอแล้วไหมคะหรือว่าจะ
พอแล้วครับเอาแค่นี้แหละครับ
<laughs> ค่ะอันนี้คือในส่วนของครอบครัวนะคะ
ใช่ครับ
เราคิดว่าในส่วนของครอบครัวเราคาดหวังไว้ยังไงบ้างไหมคะว่าในอนาคตเราจะมีอะไรต่อไปต่อยอดอะไร
ก็คิดว่าอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องให้ลูกเรียนต่างประเทศให้ใช้ประสบการณ์ชีวิต
อืม อืม
ให้เรียนรู้จากความเป็น ไม่ต้องพึ่งใครมากอะไรเงี้ยคือสอนให้เขา ตามทันกับโลกภายนอก
อืม
เพราะบางทีพ่อแม่เราสอนเขาอาจจะไม่เชื่อ ต้องให้เขาไปดูเองไปพบเองไปได้เห็นเองอะไรเงี้ยครับผมมันเป็นน่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่
อืม อืม
สอนเขาได้ดีที่สุดแต่เราก็จะคอยหนุนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยถ้าเผื่อไป
อืม
ยุ่งกับยามันจะเป็นยังไงมีผลยังไงอะไรยังไงคือเราเป็นแนวข้างหลังป้องกันเขาแต่ให้เขาไปเผชิญเอง
คุณเปรมเป็นคุณพ่อแนวไหนคะ
ก็ ถามว่าดุไหมก็ดุ
อืม
อยู่ในบางเรื่อง
คือระหว่างคุณแม่กับคุณพ่อนี่ใครจะเป็นฝ่ายดุใครจะเป็นฝ่ายปลอบ
ผมครับ ผมจะดุมากกว่า
<laughs> ใช่ไหมมันต้องมีเนาะจะมีคนนึงคือดุคนนึงปลอบ
ครับผมจะเป็นคนดุมากกว่าครับ
อ่า
ใช่
ดูจริงจังดูซีเรียสกว่า
ใช่ใช่ครับ
แต่เวลาลูกติดลูกติดใคร
ลูกผู้ชายจะติดผมลูกผู้หญิงจะติดคุณแม่มากกว่ามันก็เป็นไปตามอยู่แล้วครับเพราะผู้ชายอาจจะแบบ
เออ อืม อืม
ชอบเล่นแรงๆชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบสนุกสนานแล้วก็มีเพื่อนแบบเป็นผู้ชายคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ น้องชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อจูเนียร์ค่ะ
น้องจูเนียร์อันนี้เป็นชื่อในวงการมวยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ทั้งชื่อเล่นแล้วก็เป็นชื่อในวงการด้วยค่ะ
อ๋อมาอยู่ที่แฟร์เท็ก
ค่ะ
ก็ต้องมีจูเนียร์แฟร์เท็กซ์เนี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะหนูทำไมถึงชอบเล่นมวยชกมวยอะคะ
ก็น่าจะเกิดจากว่าตั้งแต่เกิดมาก็ชอบเลยค่ะ จริงๆพ่อก็ไม่ได้อยากให้ชกอะไรเท่าไหร่ค่ะ แต่มันแบบเหมือนเราชอบเหมือนเรารักมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอะไรบ้านอยู่ใกล้ค่ายมวยพ่อชกมวยหรือว่ายังไงทำไมอยู่ๆชอบ
ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเห็นพวกพี่ๆแถวบ้านเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็คุณพ่อเคยเป็นนักมวยด้วยค่ะก็เลยน่าจะมีแรงบันดาลใจจากตรงนี้ค่ะ
อ๋อคุณพ่อเคยเป็นนักมวยคุณพ่ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้ก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ชกมวยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ ประมาณ6-7 ขวบค่ะ
6-7 ขวบตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
ย่าง17ปีนี้ค่ะ
โอ้ ตั้งแต่ชกมาอยู่ที่ค่ายไหนยังไงแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่ค่ายนี้
ตอนแรกอยู่ที่ค่ายเกียรติวันชัยค่ะ เป็นค่ายของที่บ้านซ้อมเองค่ะ กับคุณพ่อสองคนค่ะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าวันหนึ่งเราคิดว่า ค่ายนี้อาจจะดันเราไปได้ดีกว่าค่ะ ก็เลยมาที่นี่ค่ะ
อ่า
เพื่อมาแบบแสดงตัวว่าเรามีแบบของดีนะอะไรเงี้ย
อ่าแล้วหนูผ่านเวทีอะไรมาแล้วบ้าง
ก็ปี 2018 ก็ไปใช้รับใช้ชาติค่ะ ได้แชมป์โลกปี 2018
ได้แชมป์โลก
ค่ะ
ได้เหรียญทองใช่ไหมตอนนั้นเราแข่งอะไรอะคะ
ใช่ มันเป็นแบบรายการ IFMA Youth World Championship ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นรายการระดับโลกที่เอาพวกเด็กเด็กอายุประมาณไม่เกิน 18 ปีอะค่ะ ไปแข่งรายการนี้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ที่หนูมาอยู่ที่แฟร์เทคเนี่ยหนูคาดหวังอะไร
ใช่
ในการมาอยู่ค่ายนี้
ก็ในอนาคตข้างหน้าก็อยากเป็นยอดมวยหญิงค่ะ แล้วก็ได้แบบได้แชมป์โลกของรายการวันด้วยค่ะ
อืมมี นักมวยในดวงใจไหม
ก็น่าจะเป็นคุณพ่อค่ะนักมวยในดวงใจใช่
ก็คุณพ่อเป็นฮีโร่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราชกมวยเนี่ยนอกจากคุณพ่อที่สอนคุณพ่อสอนด้วยป่ะนะ
คุณพ่อสอนทุกอย่างเลยค่ะ
สอนทุกอย่างก็เหมือนเป็นเทรนเนอร์นะคะแล้วส่วนใหญ่ถ้าเราฝึกซ้อมนี่เราซ้อมทุกวันเลยไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ซ้อมทุกวันค่ะ
อืม
ก็น่าจะอยู่ค่ายนี้เขาก็จะมีตารางว่าเสาร์อาทิตย์ต้องพักร่างกายค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากจะให้บอกว่าการจะเป็นนักมวยได้ที่ดีต้องมีอะไรบ้าง
มีวินัยค่ะ วินัยก็คือใจหลักของการเป็นนักมวยเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีวินัยก็ทุกอย่างก็ร่างกายก็จะพลอยไปด้วยอะไรเงี้ย ขึ้นอยู่กับวินัยแล้วก็ความตั้งใจของในการซ้อมแต่ละวัน
อืมอยากฝากอะไรไปถึงคนดู
ก็ ทุกคนที่มีความฝันนะคะ ก็ขอให้ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะคะ
ก็จริงๆเราเป็นคนไทยนะ
อืม
แล้วก็มวยไทยก็ถือว่าโด่งดังมากอยู่แล้ว
อืม
ในวงการศิลปะการป้องกันตัว เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะเผยแพร่มวยไทยแต่ถ้าเบื่อมายุคนี้ เราก็ต้องหาวิธีที่เราจะทำไงให้มวยไทยไปต่อยอดได้